กรรมทันตาเห็นหมดอนาคต มวยไทยโลก สั่งเชือด ริบแชมป์ธิอาโก้ ไอดอลกุนขแมร์ แบนยาวๆ ไม่มีกำหนด เส้นปม โปรโมท กุนขแมร์ แต่ขึ้นชกเวทีมวยไทย กลายเป็นประเด็นร้อนแรงในวงการกีฬามวยไทยแล้วสำหรับกรณีธิอาโก้เทเซียรา นักชกจากบราซิลวัย สามสิบ ปี ซึ่งก่อนหน้านี้เดินสายแข่งขันในวงการมวยไทย ก่อนที่ต่อมาจะออกมาประกาศผ่าน เฟซบุ๊ก ถึงความเชื่อที่เปลี่ยนไปว่ามวยไทยมีต้นกำเนิดมาจากกุนขแมร์ แม้ว่าเจ้าตัวจะมีรอยสักขนาดใหญ่กลางแผ่นหลังว่ามวยไทยก็ตาม และยิ่งกลายเป็นประเด็นร้อนแรงเมื่อการชกครั้งล่าสุดของธิอาโก้ขึ้นดวลกับโจคราเวน นักมวยชาวอังกฤษในรายการ เอเปกไฟท์ ที่ประเทศเยอรมนี ชิงเข็มขัดแชมป์องค์กรมวยไทยโลก World Muay Thai Organization รุ่นมิดเดิลเวท ก่อนที่เจ้าตัวจะเอาชนะ คว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จ ซึ่งพบว่านักชกรายนี้ใส่กางเกงคำว่ากุนขแมร์ รวมทั้งยังนำธงชาติกัมพูชามาคลุมตัวฉลองชัยชนะอีกด้วย โดยล่าสุดเมื่อวันที่ หก เมษายน องค์กรมวยไทยโลกหรือ ดับเบิลยู เอ็ม โอ สั่งแบนธิอาโก้ พร้อมริบตำแหน่งแชมป์มวยไทยโลก ระบุสาเหตุว่าทำให้มวยไทยเสื่อมเสีย ซึ่งมีแรงจูงใจจากเรื่องการเมือง และมีพฤติกรรมยุยงให้เกิดความเกลียดชัง ไม่มีน้ำใจนักกีฬา โดยแถลงการณ์ของ ดับเบิลยู เอ็ม โอ ระบุว่า ในวันที่ หนึ่ง เมษายน ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมามีการแข่งขันมวยไทยในงานชื่อ Apex Fight Series ณ ประเทศเยอรมนี โดยนาย ธิอาโก เทเซียรา ได้เข้าร่วมการแข่งขันและคว้าแชมป์รุ่นมิดเดิลเวทขององค์กรมวยไทยโลกหรือ ดับเบิลยู เอ็ม โอ อย่างไรก็ตามหลังจากตรวจสอบการกระทำของเขาอย่างละเอียดทั้งก่อนและหลังการชก เราพบว่าพฤติกรรมของเขาทำให้กีฬามวยไทยเสื่อมเสียชื่อเสียง เนื่องจากการกระทำของเขามีแรงจูงใจ อันเกิดจากเรื่องของการเมือง และซ้ำยังไม่มีน้ำใจนักกีฬาโดยสิ้นเชิง เขาเจตนาทำให้กีฬาประจำชาติของไทยเสื่อมเสียและยุยงให้เกิดความเกลียดชัง เขาไม่เพียงแค่ทำให้ตนเอง กีฬามวยไทย ผู้ร่วมงาน และบรรดาแฟนๆของเขาเสื่อมเสียเท่านั้น แต่ยังรวมถึงประธาน ตัวแทนองค์กรมวยไทยโลกเยอรมนี และผู้จัดการแข่งขัน เอเปกไฟท์ซีรีส์ ซึ่งคือคุณแกรี่บาเรต ทั้งที่คุณบาเรตเองเป็นผู้เสนอโอกาสอันยอดเยี่ยมนี้ให้กับเขาทางนี้ในการแข่งขัน ดับเบิลยู เอ็ม โอ มวยไทย World Thai Fight นายเทเซราฝึกฝนและสอนมวยไทยมาหลายปี และเคยแข่งขันในระดับสูงบนตัวเขามีรอยสักที่มีคำว่ามวยไทยอยู่บริเวณแผ่นหลังของเขาอีกด้วย เขาอาศัยอยู่ที่เกาะสมุยในประเทศไทย เขากล่าวว่าทำการสอนและฝึกฝนอยู่ที่นั่น รวมถึงกล่าวอ้างว่าเป็นเจ้าของการแข่งขันซุปเปอร์เอกมวยไทยยิ่งไปกว่านั้นยังอ้างว่าส่งเสริมกิจกรรมมวยไทยที่สนามกีฬาท้องถิ่นณที่นั่น อย่างไรก็ตาม ปัจจุบันเขากล่าวอ้างว่าเขาไม่ใช่นักชกมวยไทยอีกต่อไปแล้ว และเขามีความต้องการที่จะเป็นตัวแทนของศิลปะการต่อสู้กุนขแมร์แทน จากเหตุการณ์ดังกล่าวและเหตุผลที่ระบุไว้ข้างต้น องค์กรมวยไทยโลกจึงปลดและถอดถอนตำแหน่งแชมป์โลกของนาย ธิอาโกเทเซียรา อย่างเป็นทางการ และถูกแบนจากกิจกรรม ดับเบิลยู เอ็ม โอ ในอนาคตทั้งหมด สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก comment ต์แรกบอกว่าสะใจเน้นๆเหลือแค่ไล่ออกจากเกาะสมุยแล้วตอนนี้ comment ต์ต่อมาบอกว่าอวยกุมขมับแต่มาต่อยมวยไทยสมควรโดนแบน comment ต์ต่อมาบอกว่าไม่มีมวยไทยในต่างประเทศให้ขึ้นชก ต่อไปคงต้องชกแต่เวทีกุนขแมร์ที่เขมรเท่านั้นแหละ หวังว่าเงินรางวัลจากเขมรจะพอเลี้ยงปากท้องได้นะ แต่ก็อาจจะต้องทวงเงินรางวัลจากเขมรยากหน่อยนะ comment ต์ต่อมาบอกว่า สะใจดีรอวันนี้มานานแล้วคนแบบนี้ comment ต์ต่อมาบอกว่ามันต้องอย่างนี้สิ สมกับเป็นองค์กรระดับโลก ทำให้โลกรู้ว่าอย่ามาหยามกับคนไทยและมวยไทย comment ต์ต่อมาบอกว่าปัญหาต่อมาของหมอนี่ก็คือค่ายมวยไทยของเขาจะโดน ดับเบิลยู เอ็ม โอ แบนด้วย เพราะครูฝึกไม่ได้สอนมวยไทย และต่อให้ฝึกจากค่ายนี้ก็ไปชกในรายการมวยไทยไม่ได้ ต่อให้เปลี่ยนชื่อค่ายเป็นกุนขแมร์ประชด ก็จะซ้ำหนักเข้าไปอีก เพราะฝึกที่นี่ก็มีแต่แค่ต้องไปชกที่เขมรที่เดียว เรียกได้ว่าอนาคตดับทั้งคน ดับทั้งค่ายไปแล้ว comment ต์ต่อมาบอกว่าคนที่เนรคุณครูอาจารย์ทำอย่างไรก็ไม่เจริญ กอบโกยผลประโยชน์ได้วิชาความรู้ พอไปทำธุรกิจที่กัมพูชา ก็ทำร้ายผู้ให้ คนแบบนี้ไม่ควรมีที่ยืนในสังคม comment ต์ต่อมาบอกว่าควรปิดค่าย และก็ยึดใบอนุญาตด้วย ไม่งั้นมันจะอ้างมั่วไปหมด ฝรั่งที่ตั้งใจมาฝึกมวยไทย จะเข้าใจผิดเอา comment ต์ต่อมาบอกว่าสมควรอย่างยิ่ง แบนตลอดชีพเลยยิ่งดี พฤติกรรมน่ารังเกียจมาก หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ งานเข้าเขมรรัว ผลพวงจากรัฐบาล ประชาชนกว่า สิบหก ล้านคนเดือดร้อน กัมพูชา ขาดแคลนน้ำประปาอย่างหนัก ทั้งที่กัมพูชามีทะเลสาบเขมรที่ใหญ่ที่สุด ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยทางเพจ Facebook อาเซียนมองไทยได้โพสต์ข้อความผ่านทางเพจว่า กัมพูชากำลังขาดแคลนน้ำประปาอย่างหนัก ทั้งที่ประเทศกัมพูชามีทะเลสาบเขมรใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บ่งบอกถึงความไม่มีเสถียรภาพของรัฐบาลกัมพูชา ที่ไม่สามารถจัดการน้ำได้ทำให้ประชาชนกว่า สิบหก ล้านคนเดือดร้อน โดยก่อนหน้านี้คแมร์ไทม์สื่อประเทศกัมพูชาได้รายงานว่าการขาดแคลนน้ำประปา มีแนวโน้มที่จะดำเนินต่อไปในกรุงพนมเปญและเมืองตาขะเหมาจังหวัดกันดาลไปจนถึงปลายเดือนเมษายนเป็นอย่างน้อย เนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งแล้งเป็นเวลานาน โดยการประปาพนมเปญได้กำหนดมาตรการเข้มงวดหลายประการสำหรับผู้อยู่อาศัยและธุรกิจในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ เนื่องจากน้ำสะอาดมีน้อย เบื้องต้นกำหนดให้ธุรกิจต่างๆ ประหยัดน้ำ โดยลดการใช้น้ำในแต่ละวัน ลดการใช้น้ำที่ไม่จำเป็นให้น้อยที่สุด ลดการใช้น้ำจากท่อจ่ายน้ำของรัฐ เพิ่มแท้งเก็บน้ำ หลีกเลี่ยงการใช้ปั๊มแบบมอเตอร์ ปรับเวลาในการผลิต หรืออัตราการใช้น้ำในช่วงเวลาเร่งด่วน สำรองน้ำดื่ม และหาน้ำสำรอง สำหรับการดำเนินธุรกิจ หากอยู่ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ ใช้น้ำดื่มที่มีคุณภาพเพื่อสุขอนามัย การประปาพนมเปญยังเน้นย้ำว่าคุณภาพน้ำอาจไม่ดีหลังกลับมาให้บริการอีกครั้งสำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่าผู้นำไม่สนใจการพัฒนาประเทศเพื่อคนส่วนใหญ่บริหารจัดการ ให้เจริญแค่บริเวณที่ตัวเองและครอบครัวอยู่น่าเสียดายที่มีโอกาสเป็นสิบสิบปี แต่พัฒนาได้เท่าที่เห็น มองแบบนี้ไทยเรายังโชคดีกว่าเยอะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ความจริงก็คือเขมรไม่มีระบบชลประทาน เขมรมีแต่ทะเลสาบ แต่ไม่มีเขื่อนกักเก็บน้ำที่จะเอาไว้ใช้ในหน้าแล้ง รัฐบาลเขมรก็ไม่มีความสามารถในการบริหารจัดการน้ำด้วย อันนี้คือการมองในแง่ของระบบชลประทาน และการบริหารจัดการน้ำแต่มองอีกแง่หนึ่งคือเรื่องเขมรเป็นประเทศที่ต้องคำสาปมาแต่โบราณ ประเทศนี้จะเป็นขี้ข้าชาติอื่นไปตลอดกาลประวัติศาสตร์ จวบจนสิ้นโลกเพราะประเทศนี้ได้กระทำการเนรคุณต่อผู้ที่มีพระคุณ และพูดจาใส่ร้ายประเทศที่คอยช่วยเหลือเขมรมาตลอด ปีนี้เป็นปีแรกที่เขมรทิ้งวัฒนธรรมดั้งเดิมของตัวเอง คือโจรชนำทะเมย เปลี่ยนมาใช้ชื่อสงกรานต์ตามแบบไทย ผีบรรพบุรุษเลยลงโทษเขมร ประเทศก็เลยประสบภัยแล้งอย่างหนักที่สุดในรอบ สี่สิบ ปี แบบที่เห็นนี่แหละ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เป็นนายกไร้ความสามารถบริหารยังไงให้ประชาชนเดือดร้อน รอความช่วยเหลือจากนานาชาติ comment ต์ต่อมาบอกว่า กฎแห่งบรรพชนกำลังทำงานตามวัฏจักรกรรม comment ต์ต่อมาบอกว่าเพราะคำสาปของบรรพบุรุษพันปีก่อน คนเขมรท่าทรราช comment ต์ต่อมาบอกว่าถ้าไม่พยองพองขนเที่ยวเคลมโน่นนี่มั่วซั่วไปหมด ป่านนี้ทางไทยก็อาจจะเข้าไปช่วยแล้ว ก็รับกรรมจากความปากดีของตัวเองไปแล้วกัน comment ต์ต่อมาบอกว่า รัฐบาลกัมพูชาไม่มีความสามารถในการผันน้ำ เขาเก่งด้านผันเงินเข้ากระเป๋า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไทยช่วยตลอดแต่กลับถูกตราหน้าว่าเป็นโจร ก็ไม่สมควรที่จะช่วยเหลือกันอีกต่อไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าน้ำประปาก็ไม่มีน้ำตาก็ไหลแห้งไปหมดแล้ว กัดฟันสู้นะ ไม่ใช่สู้ให้พ้นแรงนะ สู้ให้พ้นเวรพ้นกรรมให้ได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คงคิดว่าจะขอให้ไทยช่วยอีกแน่ๆ ถ้าช่วยพวกเขมรก็ไม่ยอมรับความจริงว่ามาจากไทย อาจจะมโนว่ามาจากจีนหรือไม่ก็ลาวก็อยู่ใกล้กัน ขอจากลาวดีกว่า เพราะเคยมอบโล่ให้เขมร ฐานะเพื่อนที่ดีที่สุดไง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่สงสารอะไรเลย ตอนลำบากเราก็ใจดีช่วยพวกมันทั้งๆที่เพื่อนบ้าน ไม่มีใครช่วย พวกมันก็จะเงียบๆ เจียมเนื้อเจียมตัว เพราะไม่มีแรงมาทำร้ายใคร พอดีขึ้นหน่อย มันก็จะว่างและไม่เคยสำนึกบุญคุณใคร ก็จะมาด่ามาใส่ร้ายป้ายสีไทยต่อ เคลมทุกอย่างเป็นของมัน ให้ประเทศนี้มันล่มจมไปได้ดีที่สุด หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ